ปกติอะช่างพง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะ
ถ้าใช้สูตรนี้อะนะ ถ้าเหมือนช่างทั่วไปอะ
ก็เวลาว่างนะ
ช่างทั่วไป เขาจะไม่ใส่ปูนเต็ม
จากการถ่ายคลิปนะ
เขาจะใส่ข้างๆไว้นิด
มาทำกล้วยบดชีกัน
แล้วมันจะดินออกมา
เรามีประเด็นได้ผมว่า
ตัวนี้มันจะหลวมนิดนึงตัวนี้มันจะแน่น ช่างทั่วไปนะ แต่ว่าเวลาเคาะเนี่ยข้างๆมันจะดังจะมีเสียง แต่มันจะง่ายปูนมันจะไม่ค่อยนั้น
ทำของหวานนะ
เราจะดังตรงนี้นะพี่ใช่ข้างๆ
กินของหวานวันนี้พี่น้อง
ของจะลึก
ก้าว
ครับ
ค่อยรบกวนเจ้าไปเด็ดกล้วยมาให้ค่อยอีกหน่อย
เด็ดเนี่ยนะ
ได้เป็น
กล้วย
กล้วย
ข้างๆแล้ว เอาเป็นอื่นเนาะ
เอาจากหวีข้างบนเด้อ
มันมีหลายตัวอยู่นะ
ได้แล้วผมดูก็ได้แล้ว
มีข้างบน
ได้
เจ้าของบ้านก็ยืนดูอยู่ได้แล้ว
หน่วยนึง
เอามาโลด5-6 หน่วยก็เอา
ยืนดูก็ไม่รู้เรื่องหรอก
กันนาย เพราะว่ามีละ
โอ้แน่นอยู่แน่นอยู่ช่างพง
อย่าเคาะเยอะเดี๋ยวมันปัง
เดี๋ยวให้มันแห้งก่อน
แน่นอยู่แน่นอยู่
แบบนี้แหละช่างที่หนูจ้างเขาน่ะตารางละ150ก็แบบนี้แหละ
ฝีมือช่างพงมันไม่เคยแน่หรอ
แน่นอยู่ช่างพง
ฝีมือผมมันแน่นแน่นอนรับประกันตอนบ่ายก็ดูเลยเหยียบได้เลย
ตั้นเช็คของ
ได้ได้ได้ โอ้แดงเก๋เลยเนาะ
โอ้แห้งแห้งของเนาะ ปูนมาปูนมา
เก้า
นี่ขอบคุณมาก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ผ่าน เช็คของเช็คของ
เราผ่ากล้วยก่อนนะคะ
ผ่าน
มาสมองกว่า
นี่ละเอออันเจอแต่เด้อคือมีค่ายไม่ต้องเลย
พี่นาย ช่างพงวันนี้
ไอ้แห้งจะลบอีกจะได้อีกค่ายแต่ว่าตัวเพียเราซาดไว้ตัวเพีย
ไม้ระแนงนี้เราวัดเสร็จเราตัดทั้งมัดเลยไหม
ไปก้าวไป
ใบนี้มันตัดได้ไหม
ก้าว
ไม่ได้นะไม่ได้
อ่ะไปข้างนอก
ต้องใบตัดกระเบื้องเนาะ
แม่ยังคือเก่งเลยเราจังอีกคน
อ่ะ
อืม
ไม่เป็นได้ขนมหรอ
บ่ หอยต้มสมอกะเททิมเทเซอเทเซอเลย
นี่ต้มสมองกระยามันมีแซ่บมันมีจักปรุง
สิปรุงเพอกะเซอเท่าน้ำตาลกับกะทิกับใส่เกลือนิดหน่อย
ประมาณนี้แหละง่ายง่ายเลย จะลองฟังดูเวลาตัดเจ้าก็จำ
เฮ้ยทำไมมันแข็งแบบนี้วะ
หรือจดใส่โน้ตไว้ก็ได้
ก็ลนคุเลหน่อยสิ
เวลาตัดเสร็จเจ้านึกชื่อก็จดไว้ไม่ถ่ายมาใส่ไม่ได้
เดี๋ยวค่อยหาเลย
อ้าวทำไมปูนมันแข็งจังเลย
แล้วก็มีดบ่อย
ก็
มันนานเด้
คุเลหน่อย
เอาไปปั่นใหม่สิ
แกอันนี้เขาเอาเจาะก็พอละ
เอาใส่โม่ใหม่ไหม
ใส่น้ำก็ได้มั้ง
โมว่าไหวเปล่า
ยกขึ้นยกลงเลยเหรอ
ถ้าไม่ไหวก็ตักใส่โม่
เป็นโม่เนาะหมุนมาหน่อยกัปตัน
ถ้าโม่มันจะง่ายนะ
โอ้ตักใส่หม้อทำไมเอาน้ำเทแล้วก็คลุก
เชื่อมเหล็กไม่ต้องทุบหรอกสับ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 เลย
ไม่ได้เดี๋ยวโม่
สับเลยป่ะ
จับสับให้มันเป็นผงน่ะ
ทำให้มันยุ่งยากทำไมอ่ะ
กัปตันมันอยากเล่นโม่
โม่เขา
เอาน้ำใส่แล้วก็คลุกคลุกคลุก
อย่าใส่น้ำยิ่งมันยิ่งเหลวอยู่
มันเหลวแล้วนี่น่ะโอ้โหลูกพี่
ไม่อยากให้มันเหลว
มีโม่อย่าใช้มือ
มีมือ
นายมีนะมีนะออกเลยนะไม่ได้ซื้อ
เฮ้ยซื้ออยู่
ซื้อ
รถ
นะคะ ใส่กล้วยลงไปแล้วรอเดือด
มีสเปรย์มาพ่นเลย
ฉีดสเปรย์ก่อนได้เฮ้ยเฮือนเพื่อนเป็นสนิมแล้ว
เดี๋ยวเราจะใส่กะทิน้ำตาลนะ
ตักไปเดี๋ยวก่อน เชื่อมเลยมันใกล้ถึงแล้ว
รับเสื่อมบ่เป็นหยังภาษา
เดี๋ยวพี่นายเชื่อมเสร็จก่อนค่อยเปิด
เดี๋ยวได้ถึงโมงก่อน
หันไปดูหนุ่มๆบ้างนะคะ
ว่าเดินเครื่องเป็นระบบ ว่าเปิด
ครัวมาต่อยไม่มีปูนนะคะ ต้อง ปูนมันเริ่มแข็งแล้ว เดี๋ยวปั่นใหม่นะ
โอ้แจ๋วเลย การพงความหนืดตรงนั้นได้ไหม ความหนืดไม่ต้องเติมน้ำเนาะ
เออ
โอเค
กัปตันไอ้นั่นนะปั่นไว้แบบนั้นพอจะใช้ก็ค่อยเทใส่คุก
ได้เราตีเทียบ
เออ
ง่ายกว่า
เอาหัวน่ะตักเอาน่ะ
ไม่ต้องเอาออกจากมือ
เอาไปแล้ว
ตักเอาพวก
เอาตามไปล้างดิ
<laughs> เดินมาแล้วโดนเลย
ผมยืนข้างหน้าไม่โดนไม่โดนคนหลัง
ล้างเยอะๆเลยนะกัดตาเข้าโรงพยาบาลนะ
เดี๋ยวเลยอ่ะ
เสิร์ฟปูนนะคะทีนี้
เดี๋ยวเลยไม่ต้องตักทีนี้
ได้แล้ว
ปิดก่อนอ่ะ
ปิดก่อนก็วาง เดี๋ยวพี่นายเชื่อม
หลับตาด้วยเชื่อมนะตาแดงฉ่ำเลยน่ะ
ตาบอดเด้อ
เออตา
ตาบอดเด้อไม่ได้เด้อ
ตา
ถ้าผมนะตักไปปั่นใหม่ไหม
เดี๋ยว
เอาเป็นตาใส่เลยเนี่ย
จะพูดกู
เจ็บตาเด้อ
ตาบอดก็พอดีเลยให้มันไปขอทานกับเอิร์ธสองคนมันน่ะพ่อลูกอ่ะ
ครึ่งนี้มาก่อนบอก
ใช่ เอาลงมือก่อนเอามือ
เอาดิ มา มา
มาสิแม่งเลย
ถึงกับเต้นกระโดดโยงเลย
บอกแม่ บอกแม่มาสิแม่งเลย
อะไรอะไรอะไรอุ้ยไฟลุก
เติมน้ำ
ไฟลุกอีกแล้วกัปตันเร็วเร็วเร็ว
โอ้โหแผนกน้ำ เอาพี่นาย
เดี๋ยวไม่ถึงขนาดนั้นพอแล้วมันดับแล้วพอแล้วไม่ต้อง
โอ้
<laughs>
โอ้ยมันเสือเขาขาดเลยว่ะแม่มันกระเด็นใส่น่ะ
ทะลุเลยไหม
ตามันเนี่ย
นั่น
นี่ก็คุม2จุดเลยครับ
ทำให้คุมไม่ผ่าน
ครับผมเผื่อมีอะไรผิดพลาดจะได้แก้ไขก่อนส่งงาน
ส่งไปไหนนะ
ยังไม่รู้เลยยังไม่ถึงไหนเลยนี่
ส่งมอบให้พ่อกับแม่ใช่ไหมกัปตัน
ใช่
โอเคครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง
อาทิตย์หนึ่งจะเสร็จหรือเปล่ายังไม่รู้
มี
โกโก
เลย
ก้อนอะไรหรือเปล่า
ไลท์นะครับ
ยืนดูแบบใกล้ชิดนะคะ
แล้วก็ยืนดูนะเผื่อมีก้อนหินจะได้บอกช่างพงนะครับ
ฮะ โอ้ย เสียวนี่ เขาก็ว่าหันยังหันซ้ายหันขวาอยู่
ช่างพงผมเอาปูนไปขึ้นตรงนี้เลยไหม
โอเค
ไปเทไว้เลยนะเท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 ไว้เลย
บอก
ใช่เนี่ย
ได้หลายแผ่น
กลัวช่างพงจะรอนานเดี๋ยวผมเอาปูนไปเทตรงนี้ให้แล้วกัน
กัปตันจะเอาปูนไปเทให้เลยนะคะเริ่มต้นใหม่เลยนะคะที่หน้าห้องน้ำเลยเนาะแถวใหม่เลยนะ
เทไว้ให้เลย
เทคู่เหรอช่างพง
อืม
โอ้โหแจ๋วเลยเครื่องโม้ปูนนี่
ไม่ธรรมดา
ใช่
มาดูวิธีการเอาปูนลงนะครับ
ว่าเปิดระบบ
เต็มคาราเบล
โอ้เสือเขาขาดเลย
พี่นายอย่าเพิ่งเชื่อมนะ
ติดเครื่องก่อน
เปิดเลย
ไม่ต้องตัดนี่เหนื่อยเลย
พอจนยืดนะครับผมไม่รู้ยืดเพราะอะไรน่าจะเก่งนะครับ
ยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะเดี๋ยวเราเสิร์ฟของหวานกันเนาะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
เรียบร้อยเห็นไหม